สวัสดีครับ พ้อกันในเช้าวันที่ 11 เด้อพี่น้อง ของสาวอ้อยบ่าวบัติครับ มื้อนี้บ่าวบัติมาผู้เดียวพี่น้อง ครับ ย่างเข้ามาก็พ้อแล้วครับ เห็ดเผิ้งไข่พี่น้อง สองดอกครับ ครับ เก็บมาเด้อพี่น้องบัดนี้ ไปครับ ไปลุ้นไปหากันต่อครับ เช้าวันที่ 11 เลยเด้อพี่น้อง สวยแล้วครับ แจ้งจ่างป่างแล้วครับ โอเคพี่น้อง ใกล้ๆ ครับ ใกล้ๆ พี่น้อง บ่รู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดหยังครับ ครับ ดอกหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง ห่างๆ ครับ โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อครับ พี่น้อง ละโงกขาวดอกหนึ่งครับ โอ้ ห่างๆ พี่น้อง เห็ดห่างอย่างคักเลยครับ ย่างซั่วสิพ้อแต่ละดอกพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ละโงกเหลืองครับ สองจุ่มงามๆ เลยพี่น้อง ย่างมาก็ไกลเติบแล้วครับ มื้อนี้หมายของเขาก็โค้งซีซีเด้อพี่น้อง นี่เขาโค้งนี่ลองเบิ่งครับ เมื่อวานนี้ไปซ้ำคนกะห่างหลายพี่น้อง ผู้หมานกับหมานนะครับ แต่เมื่อวานนี้บ่าวบัติบ่หมานปานใด มึงทั้งพี่ครับ โอ้ สามบานก่อนพี่น้อง ทั้งนี้บานมาแล้วครับ อีกแล้ว ไปครับ มาลุ้นกันต่อครับ ว่าสิหมานอีกบ่ครับ โอ้โห อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ถือว่าห่างเติบอยู่ครับ โดนๆ พ้อดอกหนึ่ง แต่ก็พอได้เล็มอยู่พี่น้อง ผู้ใดมาก็ได้ มีทั้งเห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง เห็ดนาขาวอะไรพี่น้อง พอได้กิน เล็มได้กินอยู่ครับ ครับ ไปกันต่อครับ ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง ไข่เดียวครับ ไข่นี่ไข่น้อย ปกไว้ก่อนพี่น้อง เอาไปไข่เดียวพอครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ ปล่อยเผิงนกยูงอีกดอกนึงพี่น้อง ครับ อยู่ใกล้ๆกันกับเห็ดละโงกเมื่อกี้เลยพี่น้อง ครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ออกแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งดอกนึงครับ นี่ดอกนี้พี่น้อง ไปครับไปกันต่อครับ แดงพี่น้อง งามเลยครับ อยู่3อันพี่น้อง นี่ครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ เบิ่งเห็ด ไอ้เพิงแดง ดอกน้อยๆนึงพี่น้อง ดอกน้อยก็จำเป็นต้องเอาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นกติ ครับ ไปครับไปลุ้นไปเบิ่งกันต่อครับ เหลียงน้อยพี่น้อง มันบ่มีฝนมีแต่ลมพี่น้องเหี่ยวถิ่มหมด แดงพี่น้อง ดอกบ่ทันใหญ่หรอกครับ กำลังแซ่บเลยพี่น้องไปครับไปกันต่อครับ กอดอกนึงพี่น้อง โอ้เห็ดห้างข้างหลายครับมื้อนี้ ครับ นี่หมายของเขากับโค้งซี่ๆเลยพี่น้อง ครับแต่ว่าห่างๆโพดพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดเพิงเห็ดเพิงยังไงครับเนี่ย บ่รู้กันเด้อพี่น้องว่าเห็ดเพิงหยัง ให้แม่บ้านเรียกเอาครับ ไปครับไปกันต่อครับ เห็ดเพิงขมหมูนี่พี่น้อง ครับ นี่เป็นเห็ดเพิงขมเลยพี่น้อง แต่ก็เอาอยู่ครับ วันนี้ต้องเอาไปแกงสู้แม่เฒ่ากินครับเอาไปขายบ่ได้พี่น้อง ดอกแดงงามๆเขาจังเอาไป ขายไปนั่น ซุ้มเฒ่าๆสิเอาไปสู้แม่เฒ่ากินพอแม่เฒ่ามาหาบ่เป็น <laughs> พอหยอกซื้อเด้อพี่น้อง ครับ นี่เป็นเห็ดเผิ่งขมพี่น้อง ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ เผิ่งแดงดอกนึงพี่น้อง ครับ เหี่ยวๆดอกพี่น้องฝนบ่มีฝนแล้วครับมีแต่ลม ไปครับไปกันต่อครับ เผิ่งแดงครับ เริ่มแก่เริ่มเฒ่าแล้วพี่น้อง โอ้นะครับอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ไปครับไปกันต่อครับ เพิ่งดอกหนึ่งพี่น้อง ครับ โอ้มื้อนี้ ห่างหลายพี่น้องโคก44ครับ ห่างแหน่อยู่ครับย่างจนเมแล่จังพ่อดอกหนึ่ง บ่เป็นตามาดอกครับ ไปครับไปกันต่อครับ เพิ่งไปใกล้ดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ่งอันนี้เพิ่นว่าต้องหาใจเย็นๆพี่น้อง ดำเหลียวบ่เห็นครับ ไปครับไปกันต่อครับ เผิ่งไปใกล้อีกดอกหนึงพี่น้อง นี่ยังนุ่มๆอยู่ครับ เผิ่งดำ ไม่รู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นว่าเห็ดหยังครับ แต่ทางนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ่งไตไก่พี่น้อง ครับ เอิ้นเผิ่งไตไก่เด้อพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดเผิ่งหยังครับบอกได้เด้อครับ3ดอกครับ ดอกนึงพี่น้อง ดอกนี้เริ่มแดงแล้วครับนี่ ถ้ามันเกิดขึ้นว่ามันเกิดเป็นหมู่เลยเด้พี่น้อง เผิ่งอันนี้ครับ หมู่แล้วเป็นตาสองตาคนเดียวพี่น้อง ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ สิมันเห็ดเผิ่งดำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เผิ่งไตไก่ครับ อยู่ใกล้ๆกันนะพี่น้อง อยู่บ่ไกลกันนะครับ วนหาอยู่นี่แหละครับ ว่าต้องใจเย็นๆครับ เผิ่งอันนี้ใจฮ้อนไว้พี่น้อง ครับ โอ้ยพี่น้อง ได้คุกเข่าหาเอาเด้อนะครับ ป่ามันฮกพี่น้อง ไปครับ ครับ สิเป็นหมู่สิแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ดอกนี้ถืกเหยียบพี่น้อง ผสมบ่เหยียบเนาะ ไปไวบ่ได้พี่น้อง มันดำครับ มันเหลียวบ่เห็นครับ ต้องค่อยเล็มค่อยแช่ เขี่ยไปพี่น้อง ไปครับ ครับพี่น้อง สรุปผลงานการหาเห็ดของเฮาในเช้ามื้อนี้พี่น้อง ก็ถือว่าพอได้แกงอยู่ครับ นี่ครับ มื้อนี้บ่าวบัติมาผู้เดียวพี่น้อง ครับ ประมาณ ส่วนมากก็เป็นเห็ดเผิ้งแหละพี่น้อง เห็ดเผิ้งดำ เห็ดเผิ้งไตไก่เพิ่นเอิ้น เห็ดเผิ้งแดงครับ เห็ดระโงกแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เบิ่งแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ ช่องสาวอ้อยบ่าวบัติ ฝากบ้านหลังน้อยๆ จักหลังเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้ออื่นเฮาสิไปโคกใดเดี๋ยวบ่าวบัติสิถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้อง หรือสิพักผ่อนก็บ่รู้ครับ เพราะว่าเห็ดมันห่างเสียเหลือเกิน ครับ คลิปนี้พอแค่นี้เด้อพี่น้อง กลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ